ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือว่า สิบ วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง ท่านอย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากการท่าเรือแห่งประเทศไทย ได้เปิดทำการรับสมัครบุคคลทั่วไป เพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นพนักงาน วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หลายตำแหน่งหลายอัตรา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครตำแหน่งนิติกร หก แผนกนิติกรรมและสัญญาจำนวน สาม อัตรา แผนกข้อบังคับและวินัยจำนวน สอง อัตรา และแผนกคดีจำนวน หนึ่ง อัตรา สังกัดกองกฎหมายฝ่ายอำนวยการ รวมทั้งสิ้น หก อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้สมัครต้องสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการปฏิบัติงานได้ และมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวุฒิปริญญาตรีทางนิติศาสตร์บัณฑิต และมีใบอนุญาตให้เป็นทนายความ และมีหนังสือรับรองการปฏิบัติงานด้านกฎหมาย จากหน่วยงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย เชื่อถือและสามารถตรวจสอบได้ มาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สาม เดือนตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งนายช่างเทคนิค สี่ หมวดควบคุมงาน แผนกก่อสร้าง กองช่างโยธาฝ่ายการช่าง จำนวนที่เปิดรับจำนวน หนึ่ง อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ผู้สมัครต้องได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ แผนกวิชาช่างก่อสร้าง หรือสาขาวิชาช่างก่อสร้าง และสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครหรือติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะเริ่มสมัครตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ